เองไม่ค่อยอยาก ไม่ใช่แบบไม่อยากคุยกับคนดูนะคือก็อยากเล่นกับคนอื่นแหละแต่แบบ ก็อยากเล่นกับคนดูแหละแต่แบบอยากไม่อยากเปิดไมค์ไงตอนนี้เดี๋ยวขอไว้ก่อน เฮ้ยนี่มันไม่ drop มาเนี่ยอ่ะกูว่าแล้ว กูยังแข็งกูยังเหนียวไอ้สัตว์กูยังเหนียวกูยังเหนียว เฮ้ย มันตั้ง marker ผิดหรือจังวะ เพื่อน เจอ
Watch out! Marked a location.
เออไหวดีวะ
Watch out!
ไม่อยู่ไหนวะไม่ยิงไปไหนหมดแล้ว ไม่รู้
Watch out!
เอ๊ะมีอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ เงียบจัง สโมกก็ไม่มี ไม่ยิงเงียบจัง
Watch out!
เฮ้ย เฮ้ยยิงให้เพื่อนหน่อยฮัลโหล หายหนึ่งวะ อยู่ ไม่อยากโทรไปด่าส้นตีนเนี่ยแหละนะเบื่อหน้าแม่งแล้วโทรไปด่าแม่งทุกวัน ไอ้เหี้ยเหี้ยโทรไปด่าแม่งแล้วนะเว้ย มึงไม่แก้สติไว้ส้นตีนนี่ โทรไปด่าแล้วนะไอ้เหี้ย ไอ้แก่ทีต้องให้กูด่าไอ้สัตว์ หืม ทำไมวันนี้พี่ลงแข่งไม่ลงแข่งเอ่อติดธุระครับติดธุระแล้วแสงหน้าจอหัวดอกหัวก็ร้อนไอ้เหี้ย
Form up on me. Head toward this point.
เออมีรถมามีรถมาขับไป ยังไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
Watch out! Watch out!
ขวามือขวามือขวามือ <laughs> โอเค let's อะไรอะไรอะไร
Watch out! Watch out! Watch out!
เปิดเลยเปิดก่อนได้เปรียบแถวบ้านบอกก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ
Enemies ahead! Enemies ahead!
อ้าวยู คุณแล้วไง
Excellent work.
รีบชุบรีบชุบรีบชุบ เฮ้ย ไม่มีคนไปไหนวะ บ้านหน้า เฮ้ยบ้านหน้ามี คนนั่นน่ะเอ้า เฮ้ยเฮ้ย what
Get in the car.
เกียร์จ้า เมื่อกี้ขับมา เมื่อกี้ขับมาอยู่อยู่
Watch out!
มองไม่เห็นเฮ้ยเห็นแล้ว ไปตรงไป เป็นที่ไป สัตว์เว้งนี่ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยเบรกไว้อยู่โอ้
Watch out!
แต่แม่งมอไซค์แม่งมองยากจริง เฮ้ยเสียงรถ เฮ้ยเสียงรถ
Marked a location.
มันยิงกันอย่างนี้ทามมิ่ง ไม่ไม่อยู่นี่หว่า มันไม่อยู่ฝั่งนี้ ต้องให้เพื่อนคำบอก แม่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  แม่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  แม่งเบรกไม่อยู่นะเว้ยจริงแม่งเบรกแตก มาเปล่า มาเปล่า เฮ้ยคนนี้ขาประจำเลยเนี่ยขึ้นเปล่า อย่าโดนโดนกูแกล้งแน่
Marked a location. Marked a vehicle.
อุ้ย โอ้ my god เฮียสโมกก่อนเลยสัตว์กูล่วงแน่นอน สัตว์เอ้ยอะไรวะเนี่ย รถมาช่วยกูด้วย เอลมี เอลมี ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้แล้วบนเขามีคนอีก เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเห็นละ โอ้ยเหี้ยมันยิงกูเม็ดเดียวกับตายสัตว์
Marked a location.
อ้าวกระสุนหมด อุ้ยเอ้า ผมยิงมันไม่ได้มันยิงผมได้วะ โอ้ยเหี้ยข้างหน้าแม่งนัวจ้าดเลยสัตว์ ข้างหน้านัวจ้าด
Marked a location.
อุ้ยโอ้ timing อะไรอ่ะแม่งพีคหน้าระเบียงมายิง โอ้ยโดนต่อยชิวๆของกู ไม่มีเฮลมีอีก
Help! I'm being surrounded! Help!
มีแค่เนี้ ย
I'm being surrounded!
ช่วยหน่อยอย่าตายไม่มีคน เฮลมี
Help! I'm being surrounded!
อย่าโดดต่อยนะไอสัตว์ไอที่มันพีคระเบียงยิง เพื่อนว่าแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แบบ safe เลยอ่ะ ขอแค่เพื่อนมา ขอแค่เพื่อนรักและจงเชื่อมั่นในตัวข้า เจ้าทำได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอดไอ้เหี้ยเพื่อนไม่โคตรรักกู นี่หาปลามาได้ไหมเนี่ย โรคจิตจริงๆ
Watch out!
ตายแล้ว
Watch out! Watch out!
ปิ้วเป๊ะๆอ้าวไม่โดน การที่ที่เธอไม่ไหว
Watch out!
พี่เออขอระเบิดหน่อยครับขอระเบิดหน่อย โอ้เพื่อนนี้แม่งสุดยอดว่ะ
Watch out!
นั่นแหละ เปียสี่สี่
Someone has been here.
ใครจะเอาระเบิด
Excellent work.
ผมมีสามลูก
Watch out! I got supplies.
ขอระเบิดหน่อยครับขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อย
ไหนๆลูกหนึ่ง
Thank you ครับ โดนเต็มดูกันแหละ Let's go พี่เล่นจะโลเท่าไหร่ครับร้อยหกสิบครับร้อยหกสิบห้าเออเพิ่มละเพิ่มละร้อยหกสิบห้าครับ ทำไมวันนี้ดูจีจังครับไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่อารมณ์อะมา stream อะบางวันก็ไม่อยาก stream บางวันก็อยาก stream ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แล้วแต่วัน